สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฟุตบอลร้อยแปดไลฟ์นะครับวันนี้มากันเร็วนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวช่วงค่ำเนี่ยผมมีภารกิจไปที่รายการ South Stand ของ บี จี นะครับในขณะเดียวกันวันนี้มันก็มีประเด็นร้อนนะครับประเด็นสำคัญนั่นก็คือเรื่องของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยที่มันเกี่ยวข้องกับทีมไทยนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ไม่ใช่เป็นเรื่องของทีมไทยโดยตรงแต่ว่ามันต้องเกี่ยวข้องกันเนื่องจากว่า
<chuckles>
คู่ระหว่างอิหร่านกับฝรั่งเศสเนี่ยนะครับมันกลายเป็นดราม่าของโลกทั้งใบนะครับเพราะว่าทั้งคู่ต่างแย่งกันมาเจอทีมไทย
อืม ครับ
จนกระทั่งทำในสิ่งที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับวงการกีฬาระดับโลกอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในเรื่องนี้นะครับว่าอ่ามัน
อืม
เกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงต้องเป็นแบบนั้นนะฮะอ่ะวันนี้ท่านผู้ชมสามารถร่วมพูดคุยกับเราได้ใน คอมเมนต์ของ YouTube นะครับเรามาพร้อมกับอาลีฟุตบอลสโตร์นะครับลูกฟุตบอลมอร์เทนคุยแบบหน่องถกก่อนสร้างไทยถาวรวัสดุก่อสร้างนะครับและโปรทเวนตี้โฟร์นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราลุยกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนนี้มีเกมการแข่งขันในรอบแรกนัดสุดท้ายนะครับระหว่างฝรั่งเศสเจอกับอิหร่าน
ครับ อืม อืม
ทั้งอิหร่านและฝรั่งเศสเนี่ยต่างก็ชนะรวดมาทั้งคู่นะครับโดยที่ลูกได้เสียของอิหร่านเนี่ยดีกว่านะครับในเกมที่อิหร่านเจอกับฝรั่งเศสเนี่ยถ้าเสมอกันนะครับอิหร่านจะเข้ารอบเป็นที่หนึ่งนะครับฝรั่งเศสเป็นที่สองถ้าอิหร่านชนะก็เข้ารอบเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าฝรั่งเศสชนะฝรั่งเศสจะเข้ารอบเป็นที่หนึ่งนะครับอิหร่านเป็นที่สองทีนี้
ครับ อืม อืม
มันมีผลยังไงมันมีผลนั่นก็คือว่า ถ้าเป็นทีม อันดับหนึ่งนะครับจะต้องไปเจอทีมใดทีมหนึ่งนะครับ
ครับ อืม
ระหว่าง ใครนะที่หนึ่งเนี่ยมัน
ถ้าอันดับหนึ่งเนี่ยไปเจอโมร็อกโกพี่ปูแต่ว่าการการเจอโมร็อกโกเนี่ย
อ่า อ่าไปเจอโมร็อกโก
อีกรอบหนึ่งก็คือรอบแปดเนี่ย มันจะมีโอกาสที่จะไปเจอ
เจอบราซิล
บราซิลนะครับ ขณะที่สายไทยเนี่ย
อ่า
ถ้าสายไทยเนี่ยมันจะไปเจอผู้ชนะระหว่างปารากวัยกับอัฟกานิสถาน ถ้าผ่านไทยไป
ครับ
อ่า มันเป็นอย่างนี้
อ่าไม่ไม่คืออ่าคือถ้าถ้าเป็นอันดับสองเนี่ยจะได้เจอกับไทยเอาอย่างนี้ก่อนนะครับอธิบายสั้นง่ายๆอาจจะได้เจอกับไทยก่อนแล้วคู่ชนะระหว่างอ่าทีมอันดับสองซึ่งจะเป็นฝรั่งเศสหรือจะเป็นอิหร่านเมื่อวานนี้นะก่อนลงสนามนะครับกับไทยเนี่ย
อ่า ครับ ครับอ่า ใช่ใช่ ครับ
เข้ารอบไปเนี่ยรอบแปดทีมจะไปเจอกับปารากวัยใช่ไหมอือโอกาสจะไปเจอปารากวัยมันเยอะนะครับอ่ะ
อืม ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่อถ้ามองถึงรอบสิบหกทีมนะครับมันก็คือการเข้าไปเจอกับไทยทีมหนึ่งแล้วก็ไปเจอกับโมร็อกโกทีมหนึ่งนะอย่างนี้ก่อนนะ
ใช่
ซึ่ง
ใช่ครับ
เขาเอ่อเลือกที่จะแย่งกันเป็นที่สองเพื่อให้เจอไทยมากกว่าโมร็อกโกนะครับอันนี้เราจะยังไม่ต้องไปนับถึงเส้นทางในรอบแปดทีมนะซึ่งโอกาสที่ทีมอันดับหนึ่งเนี่ยเข้าไปเนี่ยจะเจอบราซิลมันมีสูงนะครับและอันดับสองถ้าเข้าไปเนี่ยมันก็เจอปารากวัยซึ่งมันเบากว่ากันอย่างแน่นอนนะครับมันจึงทำให้ทั้งสองทีมเนี่ยเล่นเพื่อที่จะ
อืม ครับ อืม
ไม่ชนะในเกมนี้นะฮะแต่มันทำได้ยากมากๆนะครับเพราะว่าเอ่อเพียงแค่เสมอเนี่ยนะครับ
ครับ
ทุกอย่างผลการแข่งขันมันก็จะออกมาว่าอิหร่านจะเป็นที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอิหร่านต้องเล่นถึงแพ้ถ้าถ้าอยากเป็นที่สองนะ อ่ะ
<laughs>
พอเกมเริ่มมาปรากฏว่า ทั้งสองทีมเนี่ยเคาะบอลกันไปเคาะบอลกันมาเคาะบอลกันไปเข้ามาซึ่ง
ครับ
ฟุตบอลสนามใหญ่เนี่ยเวลาเคาะมันยังเห็นไม่ชัดเพราะว่าการเดินทางของฟุตบอลมันไกล แต่ฟุตบอลสนามเล็กหรือว่าฟุตซอลเนี่ยพอเคาะแล้วไม่เดินไม่บุกขึ้นไปข้างหน้าเนี่ยพื้นที่มันแคบไงมันจึงเห็นภาพชัดนะครับว่า
ครับ ใช่ครับ อืม ๆ
เคาะกันอยู่นั่นแหละเคาะจนกระทั่งแฟนบอลโห่นะครับอ่ะแฟนบอลโห่ก็หาโอกาสยิงกันบ้างนะครับยิงก็ตั้งใจยิงให้ข้ามคานไปไกลเลยนะครับ
ครับ อืม
และ
ครับ
พอเอ่อทำฟาวล์นะครับทำฟาวล์หน้ากรอบเขตโทษนะครับ ทีมที่ได้ลูกฟาวล์นะครับลูกฟรีคิก ก็ยิงแบบว่าชนิดที่ ที่ดูเจตนาแล้วเนี่ยมันไม่ตั้งใจทำให้เข้านะครับ เสมอกันอยู่ ศูนย์ศูนย์ ในครึ่งแรกนะครับ
ครับ
แล้วแฟนบอลเนี่ยทั้งในสนามก็โห่นะฮะ
<clears throat>
ไม่ใช่ว่าเป็นแฟนบอลทั่วไปนะแฟนบอลที่ตามมาเชียร์นะครับทั้งอิหร่านก็โห่ซึ่ง
อืม ๆ ครับ
อุซเบกิสถานเนี่ยอยู่ใกล้อิหร่านแฟนบอลอิหร่านไปก็เยอะนะครับ
อืม อาใช่ ๆ
เขาก็เขาก็โห่ทีมตัวเองว่าทำไมเล่นแบบนี้นะฮะอ่ะขณะเดียวกันนะครับในโลกออนไลน์คนก็เริ่มคอมเมนต์กันเต็มไปหมดเลยเพราะเขาดูถ่ายทอดสดกันหมดนะครับ มันจึงมีปฏิกิริยาเกิดขึ้นที่นั่นพอครึ่งหลังขึ้นมานะฮะ
อืม
มันมีอยู่จังหวะหนึ่งจังหวะนี้น่าเกลียดมากนะครับ ผู้เล่นอิหร่านนะครับ
ครับ
ก็ไม่เชิงว่ายิงอ่ะเพราะบอลมันเบามากนะครับโดยปกติเนี่ยประตูฟุตซอลเนี่ยจะอ้าขาอ้าขาเพื่อสกัดอ่ะนึกออกไหม
เพื่อเซฟใช่ครับ
อ่าฉีกขาออกไปอ่าฉีกขาออกไปเพื่อเซฟนะครับ
อา
แต่ประตูฝรั่งเศส ยืนตรงเหมือนเคารพธงชาติครับพอบอลมาปั๊บ
หุบขา
หุบขามายืนตรง
หุบขาดีกว่าพี่ปู ใช้คำว่าหุบขา
เออหุบ
เออๆอา
เออหุบขามายืนตรงเพื่อให้บอลมันผ่านเข้าไปแบบเบาๆ
ครับ อืม
โอ้โหพอประตูนี้ออกมาเนี่ย คือจากที่คนเขาโหว่าไม่ทำประตูกันเนี่ย
<clears throat>
อันนี้มันเหมือนกับปล่อยเข้าประตูอ่ะมันยิ่งดูทุเรศนะทุเรศในขั้นสองขั้นสามเนี่ยที่หนักกว่านี้คือยิงประตูตัวเองนะครับมันยังไม่ไปถึงจุดนั้นนะครับ
<laughs> ใช่
พอฝรั่งเศส
<laughs>
หุบขาแบบนี้นะฮะแล้วบอลมันเข้าทั้งสนามก็ ก็โห่ดีครับยิ่งปฏิกิริยาของแฟนบอลทางบ้านยิ่งหนักหนาใหญ่เลยนะครับ
อืม
อ่ะพอฝรั่งเศสโดนนำอิหร่านขึ้นนำแล้วอิหร่านก็ทำยังไงไม่ถูกแล้วล่ะจะรอให้ฝรั่งเศสยิงคืนเอาชนะเนี่ย คงยากแหละเพราะว่าขนาดจะยิงตอนเสมอกันอยู่ยังฝรั่งเศสยังไม่ยอมยิงเลย
อา
อิหร่านก็เลยเดินหน้าเดินหน้ายิงเป็นปกตินะครับเอาชนะไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ทำให้อิหร่าน
ใช่ ครับ <clears throat> อา ๆ
เข้ารอบเป็นที่หนึ่งนะครับ
ครับ
เข้าไปเจอกับเอ่อโมเอ่อ
<chuckles> โมร็อกโก
เดี๋ยวนะโมร็อกโกโมร็อกโกนะส่วนฝรั่งเศสสมใจเขานะฮะได้เจอไทยนะครับแต่มันไม่จบแค่นั้นสินะครับเพราะว่าภาพที่มันออกมาเนี่ยมันถือว่าเป็นความอัปยศของวงการฟุตซอลในระดับโลกวงการกีฬาระดับโลกนี่คือการแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับและมิเกลโรดริเกสกุนซือทีมชาติไทยก็โพสต์ทันทีเพราะว่าไปนั่งดูอยู่ด้วยโพสต์ตั้งแต่บอลยังไม่จบเลยนะอ่าโพสต์ว่าไงโย
ครับ ครับ ใช่ อืม ใช่ๆ ครับ คือปัญหาของ ของฟุตซอลเนี่ยมัน มันพอมันแข่งไม่พร้อมกันนะพี่ปู มันสามารถเลือกสายได้
อืม
เลือกนู่นได้ เลือกนี่ได้ เมื่อวานสถิติพี่ปู อ่า ฝรั่งเศสยิงสองครั้งทั้งเกม
ครับ
ซึ่งฟุตซอลมันเป็นไปไม่ได้พี่ปู
อ่า
ขณะที่อิหร่านเนี่ยยิงหกครั้งนะครับ
ครับ
ก็
อืม
พอเป็นแบบนี้เนี่ย เมื่อวานเนี่ยมิเกลเนี่ยโพสต์แล้วก็คือโพสต์เด่นๆเลยก็คือว่าพวกคุณมันน่าละอายพี่ปูนะครับ
อืมอืมอืม
อ่า มิเกลเนี่ยโพสต์ในช่วงจังหวะการยิงขึ้นนำของอิหร่าน ก็คือที่พี่ปูคุยเมื่อกี้แหละว่ายืนตรงเคารพธงชาติ
ครับ อืม
พอท่านี้เสร็จปุ๊บมิเกลโพสต์เลยนะครับ
อ่าอ่า
ซึ่งถ้าใครเห็นแล้ว
อืม
จริงๆถ้าไม่มีประตูนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าประตู สองหนึ่ง สาม สี่หนึ่ง ที่จะจบกันเนี่ย
ครับ
มันจะจบสกอร์ไหนด้วยนะพี่ปู
อืม
พอขึ้นมาแบบนี้เนี่ยผม
อ่าอ่าอ่า
ผมมองว่าอิหร่านอาจจะเห็นท่าว่าไม่ดีเลย แบบนี้เนี่ยมันจะอายกันไปใหญ่นะครับ
อืม อ่า
อ่า มิเกลบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันที่
อืม
ยี่สิบเจ็ด กันยานี้ และเราก็ยอมรับว่าเราคือทีมที่อาจจะดูอ่อนที่สุดสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้
ครับ อืม ครับ
ที่บูคาร่าพี่ปู
อืม
ผมขอพูดตรงนี้เลยว่าฝรั่งเศสเรากำลังรอพวกคุณอยู่นะครับ
อืม
อ่า ถึงตัวแทนสหพันธ์ของอิหร่านและฝรั่งเศสอยู่ต่อหน้าผมตรงบริเวณที่นั่งและนักกีฬาของทั้งสองชาติที่อยู่ในสนาม พวกคุณกำลังทำลายกีฬาของผม พวกคุณแม่งโคตรน่าละอาย
อืม
อันนี้เขาแปลตามมานี่นะ
อืม
อ่าพวกคุณไม่ควรเหยียบสนามฟุตซอลอีกตลอดชีวิต
อืมอืม
คุณเป็นตัวแทนที่ตรงกันข้ามกับคำว่าแฟร์เพลย์
อืม
รวมถึงการเป็นนักกีฬาที่ยอดเยี่ยม
ครับ
หน้าที่ของพวกคุณควร
อืม
หน้าของพวกคุณควรชาเมื่อได้ยินเสียงทีมชาติของตัวเองอีกครั้ง
ได้ยินเสียงเพลงชาติ
ก็คือ เรียกเพลงชาตินี่แหละ
อืม
อ่า นะครับ ผมรังเกียจพวกคุณและคุณได้สูญเสียความเคารพในฐานะเพื่อนร่วมอาชีพและนักกีฬาจากผมไปแล้ว อืม
โอ้ก็ถือว่าด่าโหดด่าโหดด่าแบบตรงไปตรงมาเลยอะว่าพวกคุณไม่ควรจะเล่นฟุตบอลอีกต่อไปมันเป็นสิ่งที่น่าละอายอะไรต่างๆนานานะครับ
โหด่าโหดนะ ด่าโหด อืม ครับ อืม
อ่ะขณะเดียวกันนะครับปฏิกิริยาแบบเนี้ยอ่ะโอเคมิเกลเอ่อก็อาจจะเป็นผู้เกี่ยวข้องที่
ครับ อ อืม
หรือว่ามีส่วนได้ส่วนเสียแล้วกันนะครับ
ครับ
แต่ว่าในมุมอื่นๆนะครับผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเขาก็คอมเมนต์แล้วก็โพสต์ด่ากันเยอะมากถึงแมตช์นี้นะครับว่าเป็นความอัปยศครั้งหนึ่งของวงการ
อืม ครับ
ฟุตซอลในระดับโลกนะครับไม่น่าเชื่อว่าชาติที่เจริญแล้วอย่างฝรั่งเศสซึ่งเคยเพิ่งจะจัดการแข่งขันโอลิมปิกไปจะทำแบบนี้นะฮะด้วยความต้องการในผลการแข่งขันจนกระทั่งไม่ได้ลืมเอ่อลืมไปถึง
อืม ครับ อาๆ ลืมเรื่องของ แฟร์เพลย์อืม
อ่าสปิริตแฟร์เพลย์อะไรต่างๆนานานะครับซึ่งโค้ชฝรั่งเศสเขาก็ออกมาพูดนะเรื่องนี้เขาก็ยอมรับ
ครับ ใช่ครับ อา ก็ถามว่ายอมรับไหม เขาก็ไม่ยอมรับนะพี่ พี่ปู ราฟาเอล เรโน
อืม
นะครับ อ่า
ครับ
โค้ชฝรั่งเศสเขาบอกว่า เขาไม่ได้ตั้งใจแพ้อิหร่านพี่ปู
อืมอืมอืม
อืมนะครับ เขาบอกว่า อ่า ผมเข้าใจดีที่หลายคนรู้สึกแปลกใจและโมโหกับสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นเกมที่ไม่น่าจดจำเลย เป็นเกมที่
อืม
เล่นกันได้แย่มากๆ เราต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องที่รออยู่หลังจากนี้
ครับ
และจัดแจงเรื่องต่างๆกันใหม่สำหรับการเล่นรอบ สิบหก ทีม วันนี้เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถเล่นได้ตามฟอร์มของเรา
อืม อ่า
ตอนพักครึ่งผมก็บอกกับลูกทีมไปแล้วว่าเราจะเล่นแบบในครึ่งแรกไม่ได้ เรามีภาพลักษณ์
อืม
ว่าเป็นทีมที่เล่นได้ไหลลื่น
อืม
แต่วันนี้ลูกทีมของผมกลัวที่จะเกิดบางอย่างกับพวกเขา จนทำให้ทุกอย่าง
อืมกลัวชนะนะเด็กกลัวชนะเด็ก
อา <chuckles> ผมไม่รู้ว่ากลัวอะไร
เออใช่ป่ะ
ที่ทำมาเนี่ยมันสูญเปล่า
เออ
เขาบอกแบบนี้นะ
อืม
อ่า เรื่องนี้โอกาสที่จะได้รับบาดเจ็บการเล่นเกมต่อไปหรือว่ารับใบเหลืองเนี่ย
อืม
มันมีปัจจัยกับการเล่นด้วย อา เขาบอกแบบนี้
โอ้ อ่าฮะ
นะครับ
โอ้
<chuckles>
อืม
เขาบอกว่าผมขอรับผิดชอบแผนออกมาทั้งหมดพี่บู
พูดพูดแบบ อืม
อืม เกมหน้าเอาใหม่นะครับ
อืม
เขาบอกอย่างนี้
อ่า
เราวางแผนที่จะรอเล่นงานอีกฝ่ายอีกแล้ว โดยจังหวะโต้กลับ
อืม
แต่คู่แข่งของเรากลับไม่อยากบุกใส่เรา
ครับ
ไปโทษอิหร่านอีก
อ่า
บอกว่าไม่อยากบุกใส่ผมนี่
อ่าอ่า
ผมจะโต้กลับอ่ะคุณไม่บุกผมก็ไม่บุกสิ
อืม อ่าอ่า
อ่าเขาบอกแบบนี้นะครับ
อ่าเอาแล้วจะโต้อ่าจะจะโต้กลับนี่มันต้องทำให้เหนียวก่อนนะแล้วจะไปหุบขาทำไมให้บอลเข้าทำไมเออถูกป่ะคือพูดไปเนี่ยนะครับก็เขวี้ยงงูไม่พ้นคอนะครับผมว่ามันเสียศูนย์เสียทรงมากๆนะครับยิ่งออกมาพูดยิ่งทำให้เห็นว่าอ่านี่คือการดูถูกวงการกีฬาดูถูกวงการฟุตซอลและดูถูกแฟนบอลคนดูทั้งโลกนะครับอ่ะเขาบอกว่าเขาต้องการจะเซฟผู้เล่นนะเพื่อให้โดนใบเหลืองไม่โดนใบเหลืองเขาต้องการจะตั้งรับแล้วโต้กลับอ่าแต่อิหร่านไม่ยอมบุกเองนะฮะอ่ะ
<laughs> ใช่ <chuckles> อืม ใช่ อืม ครับ อืม ใช่ครับ
มันมันฟังไม่ขึ้นหรอกครับนะฮะและสิ่งหนึ่งที่จริงๆแล้วพวกเขาต้องยอมรับนั่นก็คือว่าการมองถึงโอกาสในการเข้ารอบการเลือกทีมที่จะเจอจนกระทั่งลืมไปว่าสปิริตในการเล่นฟุตบอลหรือฟุตซอลเนี่ยนะครับมันควรจะต้องปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติแม้ว่า
ใช่
สามารถที่จะเลือกได้เนี่ยแต่ว่าไอ้การที่เล่นเพื่อให้แพ้เล่นเพื่อให้เสมอหรือกำหนดผลการแข่งขันเนี่ยนี่คือความเลวร้ายของวงการกีฬานะครับ
ถูกๆ พี่ปูผมว่าเขาก็รู้นะ เมื่อวานเขาก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันเป็น
อืม
มันเป็น มันเป็นเรื่องที่เลวร้ายนะพี่ปู
อืมอืมอืม
อืมเขาบอกแบบนี้นะ
อืม
สำหรับวงการฟุตซอล
ครับ
แต่เราจะทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เพื่อจะลบสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ นี่เขาบอกแบบนี้
อืม
ก่อนหน้านี้เราเล่นได้สุดยอดมา สอง เกม และเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมพี่ปู ผมว่าเขาคงรู้แหละ
ครับ
พอ พอเห็นอะไรหลายอย่าง เห็นปฏิกิริยารอบสนาม
รู้เรารู้ล่ะอา อืมอืมอือฮึ
เขาบอกว่าจริง จริงอยู่ว่าผลการแข่งขันที่ออกมาทำให้เราอยู่ในสายที่มีโอกาสไปถึงรอบลึกๆ เขาก็รู้อีกพี่ปู
ครับ อืมอาแน่นอนสิ
<chuckles> นะครับ
ไม่งั้นก็ไม่ทำหรอก อะฮะ
ใช่ ๆ แต่ที่จริงเป้าหมายที่สำคัญที่สุดพี่ปู
ทีเนี้ย อืม
เขาบอกว่าในวันนี้คือแต่ละคนในทีมจะไม่ได้รับใบอะไรเลย และไม่ได้รับบาดเจ็บ เขาพูดแบบนี้
อา
อืมๆ
ครับ คือลักษณะแบบเนี้ย ผมว่าจริงๆ มันควรจะมี action ออกมาจาก ฟีฟ่า นะครับ ถ้ายังอยากให้
ครับ
เอ่อ การแข่งขันในรายการนี้ หรือว่ากีฬาฟุตซอลเนี่ย ยังเป็นความนิยม ยังเป็นที่ยอมรับอยู่นะครับ ต้องออกมาพูดถึงเรื่องนี้ครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดปกติจริงๆนะครับ มันเป็นการ
ครับ
เอ่อ กำหนดผลการแข่งขันที่น่าเกลียด แล้วก็เป็นครั้งหนึ่งของของโลก
ครับ
เอ่อ กีฬานะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ สหพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสเองนะครับ ก็ควรจะต้องออกมาพูดถึงเรื่องนี้อยู่พอสมควร
ใช่
นั่นเป็น นั่นเพราะว่า เอ่อ พวกเขามีศักดิ์ศรีเป็นถึงแชมป์โลก เป็น เอ่อ ผู้จัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะครับ ไอ้ลักษณะแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นไง
อืม
นึกออกไหม ว่า
ใช่ครับ
โอ้ถ้าเป็นชาติที่ด้อยพัฒนาหรืออะไร อันนี้ว่าไปอย่างหนึ่งนะครับ แต่เนี่ยเป็นชาติมหาอำนาจทางด้านกีฬาด้านสังคมด้านอะไรต่างๆนานานะครับ
ครับ <chuckles>
เป็นผู้นำของโลกใบนี้ด้วยนะครับ แล้วยังมีพฤติกรรมไร้สปิริตแบบนี้
ถูก
ผมว่า
อืม
เป็นเรื่องที่ เอ่อ ฟีฟ่าจะ จะเงียบไม่ได้ครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ย พฤติกรรมแบบนี้มันจะเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ มีบางคนเข้าไปคอมเมนต์บอกว่า เอ่อ เมื่อระบบการแข่งขันเนี่ยมันเป็นระบบ ยี่สิบสี่ ทีม มันทำให้ทีมแข่งต้องมาเจอกันก่อนนะครับ
ครับ
และทำให้มันต้องหนีกันแบบนี้
อืม
อ่ะ นั่นคือคนคอมเมนต์นะ มันก็มีคนเข้าไปตอบบอกว่า เอ่อ ในรูปแบบการจัดการแข่งขันเนี่ย ในระบบ ยี่สิบสี่ ทีมเนี่ย มันก็เป็นอย่างนี้มาทุกครั้งนะ แล้วก็
ครับอืม
ทุกทีมก็รู้อยู่แล้วว่าจะต้องเจอรูปแบบการแข่งขันแบบไหนนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปเลี่ยงอย่างนี้ไม่ได้หรอกนะครับ อันนี้ก็คือเป็น เป็น เป็นความเห็นของคนทั้งสองฝั่งนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า
อา
เอ่อ ไม่ว่ารูปแบบการแข่งขันมันจะเป็นอย่างไรนะครับ สิ่งที่มันสำคัญที่สุดของนักกีฬาทั่วโลกใบนี้นั่นก็คือเรื่องของการอยู่อย่างสง่างาม
สปิริต
แพ้ สิบศูนย์ยี่สิบศูนย์
ถูก ๆ
ยังสง่างามนะครับ แต่ว่าแพ้เพราะว่าตั้งใจให้แพ้ อันนี้ไม่สง่างามครับ
ถูก ถูกครับพี่ปู คือมุมมองของการจัด ยี่สิบสี่ ทีม หรือ สามสิบสอง ทีม หรือจัดแบบไหนมันไม่ได้มีปัญหาพี่ปู
อืม
แต่ว่ามันปัญหากันอยู่ที่
อืม
นี่เป็นฟุตซอลโลกที่ที่คนทั่วโลกใน
ครับ
ในวงการฟุตซอลหรือวงการอื่นเนี่ยที่ชื่นชอบ เขา เขาจับจ้องและมองกันอยู่พี่ปู คือจะไปเจอใครเนี่ย
ครับ
ไทยแพ้บราซิล เก้าหนึ่ง นี่ยังเฉยๆเลยพี่ปู แต่ว่าถ้าไทยไปเล่นแบบนี้เพื่อจะหนี
อืมอืม อืม
สมมุติว่ารอบสองจะหนีอิหร่าน หรือว่าจะหนีฝรั่งเศสกลับเป็นไทยเองเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่า โค้ชไทยก็โดนประณามพี่ปู ถามว่ามิเกลเหลืออดไหม
อืม
ผมว่ามิเกลก็คงไปนั่งดูในสนามแล้วคงเหลืออดจริงๆ
ครับ
วันนี้เนี่ย
อืม
ผมว่าสมาคมของฟุตซอลของฝรั่งเศสเอง หรือแม้กระทั่งอิหร่านผู้ชนะพี่ปู มันต้องมาสอบว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม ๆ ครับอืม
พอมาเกิดอะไรขึ้นแล้วพี่ปูจำอ่าฟุตบอลหญิงได้ไหมโค้ชโดนไล่ออกเพราะว่าเอาโดรนสั่งให้ทีมงานเอาโดรนไป
อืม
ไป
ครับ
ไปสเกาคู่แข่ง แล้วโดนไล่ออกเลย ซึ่งถามว่าแบบนี้เนี่ยอันนี้คือไร้สปิริตถามว่าอันนี้
ครับ
fair play ไหมผมว่ามันทำให้มันด้อยศักดิ์ศรีของทีมเขาไปเนาะพี่ปู เพราะว่าเราเสียถ้าวันไหนแฟนบอลเสียค่าตั๋วเข้าไปนั่งดูแล้ว
อืมๆ ๆ
มาเจอมาเจอผู้อ่าผู้รักษาประตูยืนตรงอย่างเงี้ยโอ้แทบอยากเดินกลับบ้านเลยนะพี่ปู
ครับ <laughs> เออ ก็เดี๋ยวเรารอดูนะครับว่า feedback มันจะเป็นยังไงต่อ แต่แน่ๆแหละนะครับ ต้อง เอ่อ ฝรั่งเศสเองต้องรับแรงกระแทกที่มันเกิดขึ้นจาก เอ่อ คนที่เข้ามาแสดงความเห็นทั้งในโลกออนไลน์ แล้วก็ในโลกของความเป็นจริง
ครับ
จาก จากนัดนี้ต่อไปเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่พวกเขาจะต้อง เอ่อ หาทางว่าจะเงยหน้าขึ้นมาอย่างไร ผลการแข่งขันมันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดอีกแล้วนะครับ อ่ะ
ครับ
คุณเจสมศิริเขาบอกว่ารู้ว่าเป็นรองจะอยากไปเจอทำไม คนเขาจดจำแต่แชมป์ครับ
อืม
อันนี้คือมุมมองของ ของคุณเจสมศิรินะฮะ สมศิรินะฮะ ซึ่งแน่นอนฟุตบอลเนี่ย หรือกีฬาทุกอย่างเขาจดจำแต่การเป็นแชมป์ แต่มันต้องเป็นแชมป์ที่สง่างามครับนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย
อืมๆ
สิ่งที่เขาทำเนี่ยนะครับ เขาก็ทำเพื่อจะเป็นแชมป์นั่นแหละครับ เพราะว่าเขาอยากให้คนจดจำในฐานะแชมป์ แต่เขาลืมไปว่าผู้คนควรจะได้จดจำพวกเขาอย่างมีศักดิ์ศรีด้วยนะครับ ตรงข้ามกันในสิ่งที่เขาทำวันนี้กลายเป็นว่าผู้คนจดจำในความอัปยศครับ มันมีอยู่แค่
อืม
สองด้านเท่านั้นเองนะครับ ถามว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยผลมันมันรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการทำเพื่อจะเป็นแชมป์เพราะคนจดจำเป็นแชมป์อย่างที่ท่านบอกนี่แหละ แต่สำคัญที่สุดคือสปิริตครับ และการมีศักดิ์ศรีที่จะอยู่ในสังคมกีฬาต่อไปนะครับ
อืม
คุณกามาทีมบอกว่าฟังพี่ปูคุยกับเพจจอนประทับใจมากครับพี่ปูทุ่มเทสุดตัวเพื่อน้องหนาจะไปเล่นอาชีพโลกให้ได้พี่ปูหาผู้สนับสนุนเก่งจริงๆเหมือนจ่ายเงินเรียนในโรงเรียนปกติแต่มาเป็นนักกีฬาแทนขอให้ถึงฝันครับขอบคุณมากนะครับผมก็กลายเป็นว่าในเพจจอนที่ผมคุยผมไม่ค่อยได้คุยเรื่องส่วนตัวแบบนี้เท่าไหร่นะครับพอเพราะว่าเราทำคอนเทนต์อยู่เราจะไปนั่งเล่าเรื่องของตัวเองเนี่ยมันก็ตลกตลกดูแปลกๆนะครับแต่ว่าพอจอนเข้ามาเขาอยากฟังมุมมองนะครับหลังจากที่ผมสนับสนุนให้ลูกเล่นสนุกเกอร์แล้วก็เป็นรองแชมป์เยาวชนโลกล่าสุดเนี่ยว่ามีมุมมองอย่างไรเราก็เราก็แชร์มุมมองกันไปว่าการทำนักกีฬาเพื่อจะไปสู่เป้าหมายเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราเราก็ต้องก็ต้องทุ่มเทกับมันอะไรเงี้ยนะครับก็
อืม ครับ อืม <clears throat> ครับ
ลองไปหากันดูในในในเพจจอนนะครับก็หวังว่ามันจะเป็น มันจะเป็นข้อมูล เป็นแรงบันดาลใจหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับที่เกิดประโยชน์กับผู้คนนะครับ อ่ะ คุณวุฒิบอกว่าฝรั่งเศสหัวหมอตั้งแต่วิกฤตอ๋อนี่เป็นการเมืองละนะครับ คุณไมลินบอกว่าจับสลากรอบสิบหกทีมสิกลุ่มเดียวจะได้ไม่เจอกันเองจบนะฮะ
<chuckles>
มันเป็นรูปแบบการแข่งขันของเขาอะนะครับคือ
ครับ
ในการแข่งขันในแต่ละอีเวนต์มันก็จะมีรูปแบบที่มันแตกต่างกันแต่รูปแบบของฟุตซอลเนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้แต่ว่ามันก็เป็นรูปแบบนึงที่จะไม่เกิดปัญหานะโย มาโดยตลอดระดับเอเชียก็เหมือนกันบางทีเนี่ยญี่ปุ่นหนีบ้างอะไรบ้างเห็นไหมเราจะเห็นเรื่องฟุตซอลเพราะว่า
ครับใช่ๆ
จำนวนทีมแล้วก็จำนวนสายก้างปลาที่มันมันพาไปเนี่ย มันไม่เป็นธรรมชาติจริงๆแล้วเนี่ย
อืม อืม
ทีมระดับหนึ่งเนี่ยมันต้องไปเจอกับทีมที่สองทีมที่สอง
ครับ
ผลงานมันจะได้เร่งทำผลงานให้ดีถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ พอ ผมว่ามัน ฟุตบอลมัน พอมันจัดเข้าอันดับ สาม ที่ดีที่สุดเข้ามา อะไรอย่างเงี้ยพี่ปู
อืม
แล้วก็มัน
อืมอืม
มันเลยทำให้บางทีอยากได้จำนวนทีมที่เยอะขึ้น เพื่อทำให้ฟุตซอลมันบูม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย การเจอกันแต่ละเกมมันอาจจะดูขาดกัน
อืม
เพิ่มจำนวนทีมเข้าไป
ครับ
แล้วก็รอบ สอง มันอาจจะไม่ค่อยลงตัวเท่าไร อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าก็อย่างที่เห็นแหละ ผมเชื่อว่าฟุตซอลเดี๋ยวก็ต้องมี มีการปรับเปลี่ยน หรือว่า ต้องมาคุยถึงเคสนี้พี่ปู ผมว่าถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ย
ครับ
มันสามารถหลบหลีกอะไรกันได้อย่างชัดเจนแบบนี้เนี่ย มันก็ต้องไปปรับแก้กันนะ ด้วยวิธีการเข้ารอบหรืออะไร
อืม
อะไรก็ช่างใน ในรอบ สอง หรือว่ารอบแรกนัดสุดท้าย
ครับ ครับ คุณบอยเขาบอกว่ากีฬาระดับทวีปมีอีกหลายทีมที่มีศักดิ์ศรี แต่เข้ามาไม่ถึงมีอีกเยอะฟีฟ่าจะได้ใจลงโทษทีมที่ไม่เป็นนักกีฬาแล้วเลื่อนทีมอื่นมาแข่งแทนมีทีมที่อยากจะมาอีกเยอะ มันตอนนี้มันมันไปเลื่อนทีมอื่นมาแข่งแทนไม่ได้แล้วครับนะฮะยกเว้นว่าจะมีการแบนการลงโทษแล้วก็ มอบสิทธิ์ในครั้งต่อไปให้กับในกลุ่มอื่นสายอื่นทีม ทวีปอื่นอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าตอนนี้มันก็ต้อง
ครับ
ก็ต้องแข่งกันไปแหละนะครับแต่ว่าหลังจากนี้ไปจะมีการสอบสวนหรืออะไรยังไงหรือเปล่านี่ผมว่าก็ต้องคอยดูนะครับผมผมอยากจะเห็นเหมือนกันว่าฟีฟ่าจะ ปล่อย จอยวางเฉยกับเรื่องนี้หรือเปล่านะครับ
อืม
คุณสโตแคร์บอกว่าคุณปูเมื่อวานฝรั่งเศสกับอิหร่านใครได้ค่าอาชีพมากกว่ากันโห มีแบบเสียงก่นด่านะครับคุณบีมบอกว่าครั้งต่อไปน่าเอาสามสิบสองทีมได้แล้วก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่
<chuckles>
ทางฝั่งของ ทางฝั่งของฟีฟ่าต้องเอาไปคิดครับว่าพอเป็นยี่สิบสี่ทีมแล้วมันเกิดปัญหาแบบนี้ทำยังไงให้ขามันลงล็อกแล้วเล่นกันอย่างเต็มที่
ครับ อืม
นะฮะพอเกิดปัญหาก็ต้องป้องกันกันแต่จริงๆแล้วมันมันมีมาหลายครั้งแล้วก็น่าจะมองเห็นนะอืม
ครับ อืม
อ่า คุณจอห์นนี่บอกว่าพี่ปูการแข่งขันกีฬาการแข่งขันอาชีพ ในหลายกีฬาถ้าตกรอบคัดเลือกหรือรอบแรกไม่ได้เงินรางวัลเลยเหรอครับอย่างค่าตั๋วเครื่องบินที่พักนักกีฬาเป็นคนออกเองหรือรายการออกเงินให้ครับได้ยินแต่ว่าต้องขายบ้านขายรถ คือมันมันก็มีเลเวลของมันนะครับในในระดับสูงๆเนี่ยอย่างนักกอล์ฟระดับสูงเนี่ยหรือว่านักสนุกเกอร์ระดับสูงที่เป็นอาชีพในระดับที่เงินรางวัลมันมันเยอะนะครับ ตกรอบแรกก็อาจจะจะได้เงินบ้างนะครับ แต่ว่าในระดับที่ล่างๆลงมาเนี่ยงบประมาณมันก็น้อยเงินเงินมันก็น้อยนะครับตกรอบแรกบางทีก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นักกีฬาที่เลยไปถึงระดับท็อปแล้วเนี่ยมันเริ่มจะอยู่ตัวแล้วนะครับแต่ว่า
อืม
นักกีฬาที่ในระดับเริ่มต้นที่จะเอ่อ qualify ไปสู่โปรหรือว่าเป็นโปรใหม่ๆเนี่ยอันนี้เหนื่อยทุกคนนะครับทั้งนักกีฬากอล์ฟสนุกเกอร์เทนนิสอะไรก็ตามมันมีค่าเดินทางไงใช่ไหมในยุโรปเขาจะได้เปรียบเราตรงที่ว่าเขาแข่งขันในประเทศใกล้ๆการเดินทางมันไม่ยากแต่ของเราเนี่ยโอ้อย่างนักกอล์ฟไปเดินทางไปแมตช์ส่วนมากมันอยู่อเมริกาใช่ปะแล้วก็ยุโรปนะครับสนุกเกอร์เนี่ยอยู่อังกฤษแล้วก็ในยุโรปนะครับค่าใช้จ่ายตรงนั้นเนี่ยมันสูงมากนะครับอือฮึ
ใช่ครับ
นักกีฬาและทีมคุณชัดชัยบอกนักกีฬาที่ทีมงานของฝรั่งเศสทั้งหมดที่ร่วมกันตัดสินใจในการแข่งขัน ให้ออกมาในรูปแบบนี้ต้องสำนึกและรับผิดชอบกับการกระทำที่ไม่เป็น sportsmanship ครับอันนี้ก็คือสิ่งที่คนทั้งโลกเขาเขาพูดกันนั่นแหละนะครับแต่ว่า มันจะมีใครออกมาแสดงสปิริตหรือเปล่านะครับ คุณสโตบอกว่าเมื่อวานมิเกลเข้ามาดูกลายเป็นมาดูตลกเชิญยิ้มมิเกลขำเกือบตกเก้าอี้นะฮะอืม
<coughs>
เอ่อคุณนักกลินที่ปูช่อง
<chuckles>
พี พี ที วี ได้ดู เอ ซี แอล สอง ได้ดูฟรีทีวีแล้วครับอ๋อยอดเยี่ยมเลยนะครับ คุณปิดบอกว่ารอผมในรายการ บี จี รายการ บี จี ก็ทุ่มหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปต่อกันที่นั่นนะครับแล้วผมจะมีประเด็นให้คุยกันหลายเรื่องเหมือนกันแล้วมั้งนะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้วันนี้เราเอาข่าวสารมาฝากกันท่านที่ไม่ได้เข้ามาดูสดตอนนี้นะครับก็น่าจะได้ดูย้อนหลังกันได้นะครับคุณสตองบอกว่าอย่าไปคิดมากชนะมันให้ได้คือไทยเราเนี่ยไม่มีอะไรต้องคิดหรอกครับเราไม่มีสิทธิ์เลือกอยู่แล้วนะครับและเราก็ไม่ได้ออกไป โวยวายอะไรมากมายนักนะครับก็เจอใครก็ได้อยู่แล้วนะครับ
อืม
หนักเบามันก็เป็นเรื่องของกีฬานะครับแต่ว่าสิ่งที่ เป็นภาระหนักตอนนี้ก็คือเป็นพวกฝรั่งเศสหรืออิหร่านนั่นแหละที่จะตอบสังคมยังไงนะครับไทยเราเล่นให้ชนะเจอใครก็ ก็มันต้องสู้หมดแหละเนาะแพ้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ
ใช่ครับ
ชนะก็ได้เข้ารอบแปดทีมต่อไปเราก็เล่นตามสภาพอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการที่เราแพ้บราซิลมาเนี่ยมันก็แพ้จริงๆนะฮะอืมเราก็เลยตกมาอยู่ที่สองนะเออใครอยากจะเจอเราเขาเป็นคนเลือกเองยิ่งเขาเอ่อดูถูกว่าเจอเราเบาซึ่งเขาอาจจะดูไม่ผิดหรอกแต่ว่ามันไม่เหมาะสมนั่นเองนะครับ
อืม <chuckles> ใช่ๆ
จริงๆฟุตบอลหรือกีฬามันคิดได้หมดแหละว่าเราอยากจะเจอใครนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับมันก็ต้องอยู่ในทำนองคองธรรมนะฮะอยู่ในกรอบของการเป็นนักกีฬาที่ดีอยู่นะครับ คุณ บี เค เค ว่าไทยไปถึงรอบสี่ทีมกันอาชีพจะเยอะขนาดไหนอย่างนี้ไม่มีโอกาสแล้วนะไทยอ่ะเท่ากับว่าสายไทยนี่
ครับ
มันไม่ได้หนักมากนะครับยี่สิบเจ็ดนี้รอบสิบหกทีมเจอฝรั่งเศส
อืม
ถ้าผ่านฝรั่งเศสไปได้เนี่ย
ใช่
เราจะไปเจอทีมชนะนะครับ
ปารากวัยกับอัฟกานิสถาน
อ่าอ่าซึ่ง
ได้ลุ้นเลยนะ
ถามว่าได้ลุ้นเลย แต่มาถึงมาถึงรอบนี้มันก็หนักหมดแหละฝรั่งเศสแม้จะเคยเข้าฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรกนะครับ แต่ว่าเขาก็เป็นทีมจากยุโรปที่มาตรฐานสูงอยู่เหมือนกันนะครับปารากวัยก็ถือว่าเป็นทีมแกร่งนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าข้างบนที่ต้องไปเจอบราซิลผ่านบราซิลไปเจอสเปนอะไรทำนองนี้นะที่อิหร่านเขาหลุดไปตรงนู้นนะนะครับ
อืม
ส่วนของเรานะครับ ถ้าผ่านไปถึงรอบรองเนี่ยเจอโปรตุเกสทำนองนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในในกลุ่มในในฝั่งของเราเนี่ยมันโอเคกว่า แต่เราไม่ได้เล่นเพื่อจะอยู่ฝั่งที่โอเคนะครับมันสภาพเกมมันเป็นอย่างนั้น เราแพ้บราซิลมาเนี่ยเราเข้าที่สองมาอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะโอเค
ใช่
ถามแบบไม่รู้นะครับพี่ถ้าอยากทราบว่าจบทัวร์นาเมนต์นี้จะมีคะแนนโลกมันออกมาตรงกับความเป็นจริงไหมคุณจงลงใจอ๋อคะแนนโลกมันออกมาตามผลการแข่งขันอยู่แล้วแหละครับมันไม่ต้องไปลงไปในรายละเอียดหรอกว่าแมตช์นี้แพ้เพราะเล่นไม่จริงหรืออะไรเงี้ยนะครับมันแพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะนะฮะเอ่อ
ครับ <laughs> ใช่ ใช่ครับ
คะแนนมันก็คือเอ่อตัวเลขนั่นแหละครับแต่ว่าเอ่อเรื่องของการเต็มที่ไม่เต็มที่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกครับนะฮะคุณไทยบอสบอกว่าสายไทยเอาให้สุดอ่านะครับเอาให้สุดเอาสุดแล้วสายหนักจะจัดหมายถึงว่ารอบแรกใช่ไหมครับรอบแรกเราเราหนักแต่ว่าต่อไปเนี้ยมันจะเบาขึ้นละนะครับคุณอสุระบอกว่าสปิริตเป็นเสน่ห์ไทยอย่างหนึ่งแม้เป็นเจ้าภาพก็ไม่เอาเปรียบไทยอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับความเก่งเนี่ยผมว่าทุกคนอาจจะทำได้ไม่หมดเนาะแต่ว่าความมีสปิริตหรือว่าความมีน้ำใจเนี่ยเราสามารถทำได้ทันทีโดยไม่ต้องรอให้เก่งก็ทำได้ครับ
ครับ อืม
โอเคนะครับมาคุยกันพอสมควรนะครับวันนี้ใช้เวลาไม่เยอะมากเดี๋ยวผมไปต่อที่ช่องของ บี จี Channel นะครับในการ South Stand ประมาณสักทุ่มหนึ่งนะครับใครสนใจอยากจะพูดคุยก็ตามไปดูได้ที่ช่อง บี จี Channel แล้วแฟนๆอย่าลืมนะครับเข้าไปกดติดตามนะครับใน Facebook ของสองลมสเตเดียมซึ่งฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดเราไปขอใช้เป็นการชั่วคราวก่อนในระหว่างที่เราอุทธรณ์เพื่อให้ได้เพจอันเก่าของเรากลับมานะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณอาลีฟุตบอลสโตร์คุยแบบหนงถกก่อนสร้างนะครับลูกฟุตบอลมอเทนไทยตะวันวัสดุก่อสร้างและโปรทเวนตี้โฟร์นะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ